สวัสดีครับ มะโหนกนักเล่าข่าวครับ ก็ได้ดูบิ๊กโจ๊กแถลงข่าวนะ เรื่อง <laughs> กำนันนกสุดติ่งกระดิ่งแมว สุดๆเลยครับ หมดชีวิต หมดชีวิต อายุราชการคนที่เป็นตำรวจนะ ก็อย่างน้อยๆก็ 6 คนครับ เบื้องต้น ติดคุกแน่นอน 1,000,000% เพราะว่ามันมีหลักฐานพยานนู่นนี่นั่นบาๆเยอะแยะมากมาย แล้วก็วันนี้เขาก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ฮะ เปิดเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าท่านรองโจ๊กก็ไม่ให้นักข่าวดูนะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องสำนวนนะครับ สำนวนมันเป็นเรื่องสำคัญไง ก็เลยเปิดเผยไม่ได้ แต่ว่าเอาง่ายว่าจบข่าวไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐจบ ขึ้นศาลนะจบ <laughs> จบแน่นอน แล้วมันจะมีอีกเยอะฮะ อีกหลายท่านตำรวจนะ โดนหมด ถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่28 ท่านนะ โดนหมด แต่ว่าที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย น้องๆมันบอกว่าพี่เขาจะกันเป็นพยานอยู่สามคน สามท่าน สามท่านคือจะเล่าหมดเลย เล่าหมดเลย นู่นนี่นั่นบาบาบาประมาณนี้ แล้วก็มีเสียชีวิตอยู่2ท่านใช่ไหมล่ะ ก็โดนยิงท่านหนึ่ง แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ท่านบิ๊กเบิ้ม ท่านก็ยิงตัวตาย เพราะว่าท่านเครียดว่า เอ้ย กูพาน้องมาตายประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างกำนันนกก็ติดคุกอยู่ ก็มีโซเชียลบอกว่า เฮ้ย ตัวจริงหรือเปล่าวะ เอาตัวปลอมหรือเปล่าวะ นู่นนี่นั่น แต่จริงๆว่าบิ๊กโจ๊กท่านบอกว่าตัวจริงครับ ตัวจริง ตัวจริงแน่นอนครับ เพราะว่าเขาไม่เอาอนาคตเขาไม่เสี่ยงหรอก มาเปลี่ยนผู้ต้องหาเนี่ยไม่จริงหรอก <laughs> ก็เลยเก็บมาเล่าครับ เพราะว่าตอนนี้สำนวนหนาแน่นครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เปิดเผยนะว่าภาพวงจรปิดยังไง เพราะเขารู้หมด นู่นนี่นั่นบาบาบา แล้วก็เอาง่ายครับ งานนี้ยกเข่งฮะ ตายยกเข่งนะครับ แล้วก็มันก็จะมีอะไรตามมาเยอะ เรื่องหัวการประมูล เรื่องนู่นเรื่องนี้บาบาบา คืองานนี้มันลามทุ่งฮะ ไฟลามทุ่งเลยนะฮะ ก็เลยเก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าทำอะไรก็ได้อย่างนั้นครับ <laughs> ทำอะไรได้อย่างนั้นครับ เพราะว่าคนเรานะบางทีนะ กำนันนกอายุเท่าไหร่เอง 35 ปีเอง ทำไมใหญ่ครับประเทศขนาดนี้ ประมูลงานของข้าราชการนี่นะ 1,500 โครงการครับ เป็นเงินเท่าไหร่แล้วหัวนู่นหัวนี่คือตอนนี้ก็ขุดหมดอะปปชปปงนู่นนี่นั่นขุดหมดขุดรากถอนโคนเลยตอนนี้ ผมเลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังว่า เวรกรรมมีจริงครับ เวรกรรมมีจริงมากเลยตอนนี้ก็อย่างเซฟเวอร์นะตำรวจเขาก็กู้อยู่ประมาณ13กล้องกู้หมดแล้วล่ะ มี15กล้องนะกู้เห็นหมดเลยใครเป็นใครอยู่ตรงไหน ใครที่พากำนันหนีใครที่พา ท่านสารวัตรที่โดนยิงไปโรงพยาบาลใครที่ ทำลายหลักฐานนู่นนี่นะมีหมด ครบหมดจะบอกให้ มี15กล้องตอนนี้ แต่ตำรวจเขาก็เปิดเผยไม่ได้ว่ามันอยู่ในสำนวนไง อุบไปก่อนคือเปิดในศาลเนี่ยจบข่าวไทยรัฐเลยเอาง่ายว่า โอ้โห งานนี้ตำรวจ ตายยกเข่งนะตายยกเข่ง แล้วก็เลย เก็บมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า มันเป็นหลักฐานที่ว่า ผมพูดไม่ออก นะ เงินมาผ้าหลุด คนมีเงิน ทำอะไรก็ได้ครับ ประเทศนี้คนมีเงินทำอะไรก็ได้เหรอครับผมก็เลยเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะก็ ไม่อยากพูดมากก็ รอดูข่าวแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็ รอดูเขาสรุปสำนวนคดีนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยว รอบิ๊กโจ๊กท่านแถลงข่าวทีหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืนนี้เนี่ยเขาไม่ได้นอนแน่เพราะว่าเดี๋ยวเขากำลัง รวบรวมพยานหลักฐานนู่นนี่เนี่ยจะมา แถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะก็เลยเก็บมาเล่าเพราะว่าเพื่อนผมโทรมาถามเยอะพี่เป็นไงบ้าง <laughs> ผู้สื่อข่าว ก็เลยนักเล่าข่าวไงก็เลยเก็บมาเล่าว่า เขาทำงานอยู่นะครับก็ รอดูแล้วกันนะครับ คิดดีทำดีออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับเดี๋ยวมีเลยมาเล่าเยอะเลยสวัสดีครับ